สวัสดีครับ กลับมาพบกับพี่กิตที่ช่อง C two Kun ครับ คลิปนี้พี่กิตก็รวบรวมเอาฉากที่พี่กิตใช้ถ่ายรูปใช้รีวิวรถเหล็กมาให้ทุกคนชมกันอ่าชอบมีน้องๆถามมาว่ารีวิวฉากที่พี่กิตถ่ายรถเหล็กให้ดูหน่อยอ่ามาดูกันวันนี้เอามาให้ชมแล้วครับทุกคนครับ ฉากแรกฉากนี้จะเหมาะกับรถที่ออกแนวออฟโรดหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นฉากที่มีถนนทางฝุ่นแล้วก็มีพื้นหญ้ามีลายหญ้าแบบนี้นะอาจจะมีร่องน้ำด้านข้างด้วยนะ <laughs> แจ่มเลยนะเอามาเล่นกับรถเหล็กสายฝุ่นหรือว่าสายออฟโรดนี่ก็แจ่มไม่เบานะครับทุกคนตัวนี้นะครับที่สองครับทุกคนฉากนี้จะออกแนวเหมือนอู่ซ่อมนะครับทุกคนนี่ครับมีลิฟต์ยกนะมีที่เก็บของนะมีตู้เก็บของโอ้โหแจ่มเลยนะเอารถมาวางแล้วก็เอาตัวคนจิ๋วช่างซ่อมอยู่มาวางนี่แจ่มเลยนะสำหรับฉากนี้คล้ายๆอู่ซ่อมนะครับนะโอ้ยแจ่มเลยนะอ่านะครับฉากต่อมาฉากนี้จะเป็นฉากอู่สกายไลน์ จี ที อาร์ นะโอ้โหนี่แจ่มมากนะนี่ครับก็จะเป็นเอารถสกายไลน์เอารถ จี ที อาร์ มาจอดนี่ครับเข้ากันกับฉากนะข้างในก็จะมีไฟนะพอดีพี่กิตไม่ได้เปิดไฟครับทุกคนนะก็จะมีรูปมีโปสเตอร์ติดอยู่ด้านหลังนะอ่า <laughs> นะครับถัดมาฉากนี้ก็คล้ายๆกับแนวกับอู่ซ่อมแล้วก็เอาไว้โชว์รถได้ด้วยนะครับนะมีลิฟต์ยกนะอ่าแจ่มเลยนะมีขึ้นบันไดขึ้นไปชั้นสองด้วยนะมีโชว์รถอยู่ในตู้ในโคตรแจ่มนะอันนี้ก็มีไฟสามารถเปิดไฟได้เหมือนกันนะครับฉากนี้ครับทุกคนนะฉากนี้หลายคนอาจจะเห็นบ่อยพี่กิตชอบเอามาถ่ายนะมีฉากฟุตบาทแล้วก็นี่นะครับสังกะสีนะครับนี่นะโอ้โหเข้ากันกับเมืองไทยจริงๆถนนแบบนี้ครับทุกคน โคตรแจ่มครับฉากนี้ก็น่าสนใจครับฉากนี้ก็เป็นฉากแรกๆที่พี่กิตจัดมาเหมือนกันนะครับจะเป็นแนวถนนยาวๆนะครับเนี่ยถนนยาวๆมีต้นไม้แล้วก็มีเสาไฟนะครับเสาไฟนี่ก็เปิดไฟได้เช่นกันนะครับฉากนี้พี่กิตจัดมานานแล้วนะครับทุกคนอ่ะมาถึงฉากนี้ก็จะเป็นฉากสั้นๆนะเหมาะเอาไว้ถ่ายคันเดียวนะครับนี่นะนี่ครับก็จะมีผาบ้านมีเสาไฟมีแอร์ขึ้นไปชั้นบนนะครับเอารถมาวางแล้วก็ถ่ายนี่ก็แจ๋วทีเดียวครับฉากสั้นนะครับตัวนี้นะนอกจากฉากเล็กๆแล้วพี่กิตก็มีใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับทุกคนนี่ครับเป็นฉากนี้นะโอ้โหนี่ก็จะใหญ่หน่อยนะนี่ครับเทียบแล้วก็อาจจะกว้างกว่าฉากที่เอาให้ดูตอนแรกนะครับนี่ครับก็จะเป็นฉากคล้ายๆลานจอดรถครับทุกคนนี่มีลานจอดรถนะมีถนนให้ด้วยนะถนนแล้วก็มีต้นไม้นะครับตรงนี้ก็เป็นเสาไฟฟุตบาทแล้วก็เสาไฟนะฉากนี้พี่กิตก็เคยเอามาถ่ายรีวิวรถเหล็กให้ดูอยู่บ่อยๆครับทุกคนเนี่ยก็จะค่อนข้างใหญ่นะครับตัวนี้ก็นี่นะทำมาจากพาสวูดนะครับพาสวูดแน่นะชอบแบบไหนนี่ก็ไปหาจัดกันได้นะครับทุกคนครับนี่ยังมีอีกฉากหนึ่งที่พี่กิตจัดมาใหม่ๆนะหลายคนอาจจะเคยเห็นที่พี่กิตเอามาถ่ายรีวิวรถเหล็กให้ดูนั่นก็คือ ฉากร้านซ่อมแล้วก็ฉากเซเว่นนั่นเองครับทุกคนครับในส่วนของฉากนี้นะครับก็จะมีร้านซ่อมรถอยู่บริเวณนี้นะนี่ก็คล้ายๆกับร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะขายอาหารสักอย่างหนึ่งนะครับทุกคนนะบริเวณนี้ก็มีเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็สามารถเปิดไฟได้นะตัวตึกอาคารก็จะค่อนข้างเป็นตึกสามชั้นนะครับมีแอร์ด้วยนะอ่าโคตรแจ่มเลยฉากนี้นะครับทุกคนนะนี่นะใครชอบก็ไปหาซื้อได้ตามกลุ่มรถเหล็กนะครับทุกคนครับ ใครชอบฉากไหนแบบไหนก็ลองไปหาซื้อได้ครับใน Facebook ตามกลุ่มรถเหล็กหรือว่าตามกลุ่มที่เขาทำฉากรถเหล็กขายนะครับนะสำหรับใครที่คิดจะเล่นฉากนี้ก็เตรียมตังค์ไว้ด้วยครับทุกคนก็ราคาแรงอยู่ครับทุกคนครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่กิตและช่องC two Kunด้วยนะครับ คลิปนี้พี่กิตลาไปก่อนครับทุกคนครับ สวัสดีครับ